โดนเข้าแล้ว ปั้นจั่น ปรมะ ออกความเห็นเรื่อง ปลากระเบน ดราม่าหนัก โดนถล่มยับกลาง IG ต้องบอกเลยว่า เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นจนได้ หลังจากที่รายการ MasterChef ประเทศไทยซีซั่น 3 ได้ใช้วัตถุดิบปลากระเบนเป็นโจทย์การแข่งขัน ในรอบความคิดสร้างสรรค์ เนื่องจากมีผู้ชมบางส่วน มองว่าปลากระเบนเป็นสัตว์ทะเลหายาก ควรอนุรักษ์ไว้ ซึ่งภายหลังดราม่าร้อนแรง ทางรายการ MasterChef ประเทศไทยซีซั่น 3 ก็ได้มีหนังสือออกมาชี้แจงว่า ปลากระเบนที่เลือกใช้ในรายการ เป็นพันธุ์ที่ส่วนใหญ่ใช้เป็นวัตถุดิบพื้นบ้าน ที่นิยมนำมาใช้ประกอบอาหารอยู่แล้ว และไม่ใช่ปลากระเบนนกแต่อย่างใด แม้ว่าจะมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากรายการ แต่ในส่วนของดารานักแสดงอย่าง ปั้นจั่น ปรมะ อิ่มอโณทัย กลับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อได้โพสต์ข้อความว่า สำหรับนักดำน้ำ คนที่รักทะเล กระเบนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่สวยงาม และใกล้สูญพันธุ์ ทุกอย่างเคยมีเยอะ จนกระทั่งมนุษย์เลือกที่จะกินสิ่งมีชีวิตเกือบทุกอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ ก็น่าจะพอแล้ว พร้อมแฮชแท็ก อยากแปลก ไม่แดกคนล่ะครับ บางชนิดเราก็ยังหากินกันได้ ถ้ามันมีเยอะ ถ้ากระเบนมันล้นโลก ก็จับมากินกันเถอะครับ เพื่อรักษาสมดุล โดยในคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่เห็นด้วยกับปั้นจั่น และฝ่ายที่วิจารณ์นักแสดงคนดังอย่างรุนแรง ในส่วนของผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับข้อความที่ปั้นจั่นโพสต์ ได้แสดงความเห็นในทำนองว่า ไม่พอใจกับแฮชแท็ก อยากแปลกไม่แดกคนล่ะครับ เพราะเป็นคำหยาบคายเกินไป บ้างก็โยงไปถึงรายการจากช่องที่ปั้นจั่นสังกัดอยู่ ว่าเคยนำปลากระเบนมาทำอาหารเช่นกัน หลังจากเกิดการตอบโต้กัน ในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นใหญ่โตไปเรื่อยๆ จนทำให้คนดังที่เข้ามาคอมเมนต์หนุ่มปั้นจั่น โดนหางเลขไปด้วย ล่าสุด เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอธิบายถึงปลากระเบน สายพันธุ์ต่างๆอีกครั้ง พร้อมกับภาพที่มีข้อความเขียนไว้ว่า ผมไม่ใช่คนโพสต์อะไรที่เอาแต่ความชอบ ผมมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน แต่อยากจะเห็นต่างบ้าง และผมก็เข้าใจคนที่เห็นต่าง ผมแค่อยากช่วยโลก ช่วยสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ด้วยกำลังน้อยนิดที่ผมมี ทั้งนี้หนุ่มปั้นจั่น ปรมะ นับเป็นอีกหนึ่งคนดัง ที่หลงใหลในการดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจ ใน Instagram ของเจ้าตัว จะเห็นได้ว่า หนุ่มคนนี้ มักจะใช้เวลาว่าง ไปท่องเที่ยวทางทะเล และดำน้ำอยู่เสมอ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ